พาไปเที่ยววัดกันบ้างค่ะ พาไปไหว้พระขอพรนะคะ หลวงปู่โตสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งทางวัดตาลเจ็ดยอดนะคะเขาก็ได้มีข่าวงานบุญมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ มูลนิธิเพื่อผู้ป่วยสูงอายุค่ะ ร่วมกับวัดตาลเจ็ดยอดขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ และบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารฟอกไตนะคะ ณโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอด ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ก็คือพรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ
วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะวัดตาลเจ็ดยอดเป็นวัดประจำหมู่บ้านตาลเจ็ดยอดที่มีชื่อเดียวกันและคำว่าตาลเจ็ดยอดนั้นคาดว่าน่าจะมีที่มาจากต้นตาลเจ็ดยอดที่ถูกตัดทิ้งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายใต้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยค่ะจุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดนี้ที่แลเห็นมาแต่ไกลคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้างถึงสิบเอ็ดเมตรและมีความสูงถึงสิบแปดเมตรมีน้ำหนักถึง ห้าหมื่น กิโลกรัมหล่อจากโลหะทองเหลืองเป็นชิ้นใหญ่สิบหกชิ้นซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนี้ค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบไหว้ขอพรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อเงินให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและได้มาพักผ่อนสัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นซึ่งการเดินทางไปยังวัดตาลเจ็ดยอดก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะเพราะวัดตั้งอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่สองเจ็ดสามถึงสองเจ็ดสี่ของถนนเพชรเกษมอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แค่เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็จะเห็นรูปปั้นองค์โตตั้งตระหง่านท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นค่ะวัดตาลเจ็ดยอดขอเชิญชวนคุณผู้ชมผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมสร้างหลวงปู่สุขเกสโรองค์ใหญ่ซึ่งมีขนาดหน้าตักกว้างถึงสิบเมตรและมีความสูงถึงสิบสี่เมตรซึ่งในขณะนี้ทางวัดตาลเจ็ดยอดได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่สอบถามรายละเอียดได้ที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มูลนิธิเพื่อผู้ป่วยผู้สูงอายุร่วมกับวัดตาลเจ็ดยอดขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์และบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารฟอกไตณโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ